สวัสดีครับ ร้านบิ๊กชุมแพซาวเซ็นเตอร์ครับ วันนี้จะพามาชม Power Acoustic นะครับ เป็นรุ่น DT แปดพัน เอส นะครับผมนี่ด้านในนะครับ ขับมาแน่นๆเลยนะครับผมนี่ภาคจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เป็น power ขนาดเล็ก power หนึ่ง ยู นะครับผมแรงๆนะครับผมเดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับผม ก็เป็น Speakon แล้วก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ตัวนี้ได้พัดลมมาทั้งสี่ตัวครับ เป็นพัดลมเทอร์โบนะครับผม ตัวนี้กำลังวัตต์นะครับกำลังขับอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ที่ สี่ โอห์มนะครับ โหลดได้ถึง สอง โอห์มนะครับผม นี่ แบบแรงๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพามาชมเสียงนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ต่อผ่านอะไรนะครับ ต่อจาก อ่า iPad นี่ แล้วก็มาเข้านี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็พ่วงมาอีกตัวหนึ่งนะครับ พ่วงมาเข้า power อีกตัวหนึ่งนะครับ ตู้รองเหมือนเดิมครับ อาจจะไม่ได้เปิดแรงนะครับ ไม่ได้เปิดสุดนะครับ เดี๋ยวดอกขาดนะครับผมไฟขึ้นปกตินะครับผมต่อไปชนิดที่สองครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับผม ราคาไม่รวมส่งนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า ครับผม ร้านบิ๊กชุมแพซาวเซ็นเตอร์ เฟซบุ๊ก บิ๊กชุมแพซาวเซ็นเตอร์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม เผื่อได้ชมคลิปต่อต่อไปนะครับผม พัดลมนะครับ พาดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ก็นี่นะครับผม แบบเล็กๆ แน่นๆเลยนะครับผม อีคูติกนะครับ ราคานะครับ ครับผม เดี๋ยวพามาฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผม สนใจสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า ครับผม ร้านบิ๊กชุมแพซาวด์เซ็นเตอร์ครับผม add ไลน์ได้เบอร์นี้เลยนะครับผม ผมครับ คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ผมครับ